หวานไม่แคร์สื่อ สองพระเอก ณเดชน์ คูกิมิยะและหมาก ปริญ อวดภาพสุดเซอร์ไพรส์ลงไอจี เป็นสองคู่รักที่แท็กทีมกันไปเที่ยวพักผ่อนรับลมหนาว สำหรับคู่ของหมาก ปริญและคิมเบอร์ลี่ กับคู่ของณเดชน์และญาญ่า ล่าสุดณเดชน์ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มหมากลงอินสตาแกรมส่วนตัว โดยในภาพจะเห็นว่าทั้งคู่จับมือกันแน่น ถ่ายรูปอยู่กลางทุ่งดอกไม้ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ อาทิ วายสักเรื่องได้ไหม หวานกว่า NY ก็ NM นี่แหละ